เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นเวลา 3:17 น.พระเจ้าช่วยไฟมาสักที ดับตั้งแต่ 3:20 น.เกือบ 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มครึ่ง เที่ยงคืนครึ่ง ตี 1 ครึ่ง ตี 2 ครึ่ง เกือบตี 3 ครึ่งประมาณเกือบ7 ชั่วโมง ที่ไฟดับนะครับพระเจ้าอยู่กันได้ยังไงวะ7 ชั่วโมงโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าคือ แม่ง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าครับฟ้าผ่าจริงๆแล้วตอนที่ผมออกไปมันก็ยังมีแบบฟ้าแลบหน่อยๆแต่ล่าสุดคือเมื่อประมาณ10 นาทีที่แล้วผมไปเข้าห้องน้ำนะ มันมีไฟที่ถนนติดแล้วผมก็เอ้ยอย่างน้อยไฟที่ถนนติดแล้วเว้ย นะครับ เราไม่เปิดพัดลมระบายอากาศหรอเพราะเราเปิดปั๊มน้ำนะ เอ๊ะ
อืม
ไม่เปิดพัดลมระบายอากาศเหรอ
ไม่
เราเปิดปั๊มน้ำไม่ใช่เหรอ
อืม
เอ้าเดี๋ยวห้องชื้น
จ้าจ้าจ้า
เขาอุตส่าห์ไฟมาแล้วก็อย่าให้เสียน้ำใจ เนี่ยครับทุกอย่างย้ายของมาเนาะเรากำลังจะนอน
อืมจ้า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 
นะครับ
ไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้วอ่ะ นะครับก็ย้ายของมานะครับเพราะว่าแม่งร้อนนะวันนี้ก็เลยจะนอนตรงนี้ไปก่อนนะครับข้างบนโต๊ะเนี่ยดึงโต๊ะออกมานะครับสายไฟจะรกกว่าเดิมแล้วก็ ของก็จะมีแบบกระจัดกระจายระเนระนาด คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็ ย้ายมานะครับ เหมือนว่าเราจะต้องเอาโต๊ะแอบตรงนี้แล้วว่ะเธอ
อืม
เหมือนจะต้องเอาโต๊ะแอบกำแพงฝั่งนี้
ทำไม
ฝนมันมาด้านนู้น
เราจะไปสีไหนเลย
อ่ะ
ที่นอนมันก็ต้องหมุนมาตรงนี้
เดี๋ยวใช้โต๊ะเดียวกันเนาะ อย่างน้อยคือมันไม่โดนฝนแล้ว
นั่งในก็ได้ก็ได้นะ
อ่ะแล้วแต่
ตุ้ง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 
โอ้ นะครับผมก็ คลิปก็เพิ่งถูกอัพไปว่า โอ้ย คลิปก็เพิ่งอัพไปนะครับว่าเมื่อประมาณเหตุการณ์ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆนะครับหรืออาจจะตี 2สักคลิปหนึ่งน่าจะเป็นคลิปประมาณช่วงตี 1ตี 2นี่แหละตอนกินก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วนะครับตอนนี้ไฟติดแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านประธานได้เปิดพัดลมหรือเปล่าถ้าท่านประธานเปิดพัดลมตอนนี้ท่านประธานก็คงจะมีความสุขมากๆเลย นะครับ อีกสักหน่อยท่านประธานเดี๋ยวก็ตื่นแล้วแหละเพราะว่ามันตี 3กว่าแล้วท่านประธานน่าจะตื่นประมาณตี 4อะไรหรอเกิดอะไรขึ้น
มันเปียกมันเปียก
เปียกว่า เปียกไหม
มัน
ไหนมานี่มือเขาแห้ง อ๋อมันเย็นเฉยๆ
ถึงได้บอกมันเจ็บมันเย็น
อ่ะ
ดูไฟ
ไม่เอาวางไว้บนนั้นไม่ได้ทางนู้นเปียก เอาไว้ตะปูสองเอาไว้ตะปูสองตะปูแรกมันเอียง ก็เรียบร้อยนะครับ ชีวิตตอนนี้ก็
เพิ่มน้ำให้ตีพุ่งไปเฮ้ย
ก็ดูรักกันเลยเนาะ ปิดไฟครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไปเรานอน เอ้ย ไม่ส่งพลังจิตไปช่วยเฉย ไปทุกคนนอนครับฝันดี